มันเห็ดจากอย่าง
เป็นหม้อน้อยให้ใบหม้อน้อยหมวย
หม้อน้อยเป็น ใบหม้อน้อยสมุนไพร
เป็นใบ งงรสชาติงง <laughs> ไปเที่ยวมื้อนี้ไปไหน โอเคไหม
เบื่อแต่ว่าขี่รถเป็นลูกคนลุก
ปิ้งแบ้ครั้งแรก กับน้ำจิ้มถั่วใช่ไหมเขาเรียกน้ำจิ้มถั่ว
น้ำจิ้มถั่วประมาณน้ำจิ้มถั่ว มาฮะเย็นแล้วนะฮะตอนนี้5 โมงเย็นนะครับผมบ่าวโนต นี่ดูสังเกตกางเกง เก่งช้างเก่งช้างนะ
บอกให้รู้กันไปว่ามาจากประเทศไหน
เดี๋ยวจะไป ตลาดนาโบไปเดินเล่นตลาดนาโบแล้วก็บ่าวดิวอยากกินปิ้งแบ้ฮะ
อยากลอง
เราก็ลองมาแล้วแต่วันนี้เราจะพาบ่าวดิวไปกินปิ้งแบ้แล้วก็ ตอนนี้เราจะไปเดินตลาดนาโบก่อนนะครับแล้วมีอะไรกินกันบ้างเดี๋ยวเราพาไปดูกัน Let's go เฮ้ยข้างหน้าเขาตั้งซุ้มแล้วตั้งร้านแล้วอะ
โอ้ยร้านอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงงานไอ้ไหลเรือไฟฝั่งลาวมี
อ๋อ อ๋อเหรอ
ฝั่งลาวก็มีไหลเรือไฟเหมือนกันพร้อมกับเราคือวันที่8เห็นเขาว่านะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆของฝั่งสปป.ลาวนะ ช่วงประมาณ5 โมงเย็นเนาะแดดร่มลมตกซึ่งวันนี้
ใช่
เข้าช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วด้วย อากาศก็จะเย็นๆนิดนึง เริ่มเย็น มันต้องจอดตรงไหน
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
เนี่ย
ต้องจอดข้างในเข้าไปจอดข้างใน เฮ้ยหนมครกนดกินปะ
เอาเอาเอา
เฮ้ยหนมครก
เอาเอาเอา
ถือ ใครไงครับ
คู่2,000
คู่2,000อ๋อเอา10คู่ครับ คิดเงินบ่ถือ
20,000
แม่นบ่ครับ เลขศูนย์เลขศูนย์บ่เกินเนาะ
ได้แล้วครับ
ไปได้แล้ว ไปถือไว้เลย เอาชิม
เอากิน
เลย
กินเลยกินเลย
ต้มปิ้ง
โอ้ยฮอต
กินป่ะพ่อ
แต่ต้มปิ้งอร่อย
ข้าวต้มปิ้ง
อืม มันก็มา
เดี๋ยวเดินวนเดินก่อน ด้านแรกก็ซื้อแล้วเรา
ใบเตยล้วนๆ
อร่อยไหมอ่ะ
ใบเตย กลิ่นก็ใบเตยรสชาติก็ใบเตย
มาดิวดิ เนื้อย่างขายได้ครับนี่ อันนี้แม่นหยัง
ไก่
โอ้ไตไก่
อ๋อ
ว่ามันเนื้อ <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้
อืม
ไม่ก็ มีไก่ด้วย มีประมาณนี้เนาะ อร่อยไหม
ใบเตยหมดเลย
เอาตัวเริ่มเลย
ไม่ถึงตอนนี้นานมากอยู่กับแม่
ครับเอาหวานๆครับ
มีแก้วพลาสติกไหมอ่ะ ขอแก้วพลาสติก
เพิ่นบ่ให้แก้วนี้ไปหรอกนะ
อ๋อ
อ๋อผสมน้ำตาลก่อน
เบียร์เหล้าเขาให้เบียร์เหล้า
น้ำเชื่อม
ไม่ได้พี่นี่ผมแย่แล้ว
ไผ่
โน้ต
เอา
ต้องปูไผ่แล้วก็เบียร์เหล้าเต้น
เอามะพร้าว
เอาเลย
สองเต้นแล้วก็
มะพร้าว เอามะพร้าวครับผม
อันนี้มันยังครับนี่
เอาแล้วยับลงอุ้มกันเป็นหม้อน้อย
อันนี้มันยังครับ ฮะ
หม้อน้อยน้ำหม้อน้อย
เป็นน้ำหวานนี่บ่
เป็นน้ำหวานดูดก็ได้
เอาน้ำไหน
คิดรวมกันเลยนะ
<laughs> คิดรวมกันเลยเดี๋ยวจ่ายทีเดียวครับ อยากลองว่ะคืออะไรวะ
อยากลองเหมือนกันไม่เคยเห็น
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ไม่
เบ้าเตอมาเบ้าเตอก็กินได้
ฮะ
เบ้าเตอมาเราก็กินได้
เอาบะเตอร์มานี่บ่
มา
มันเห็ดจากอย่าง
เป็นหม้อน้อย หม้อน้อยเป็นใบหม้อน้อยสมุนไพร
เป็นใบ แล้วก็มา
มันย่องมันยี่โหล
ยองเอาอ๋อ
เราเติมมาเราก็ลงให้เราก็กิน
เดี๋ยวเราไป search ว่าใบหม้อน้อยเป็นยังไง
มาลิ้นมือได้ไอ้หักกะมั่งมาบ่
ผมก็มาห่อครับ
ต่างกันเป็นไง
เป็นวุ้น
ชิมหน่อย
วุ้นๆเหมือน อะไรวะ
กล้วย
แมน
คล้ายคล้ายๆเสากล้วยแต่ว่ามันบ่แม่นเสากล้วย
คล้ายๆเฉาก๊วยแต่มันจะมาหอมๆกะทิด้วย
เอามาชิมหน่อย
แล้วก็เย็นในแกร้อนในด้วยกัน
แม่นครับ
เย็นท้อง
แซ่บอยู่ เหมือนกิน ไอ้ เฉาก๊วยอะ เฉาก๊วยแล้วมีน้ำกะทิ
เสากล้วยละนั้นบ่มีน้ำกะทิแต่จะมีแต่น้ำตาล
แม่นนะ งงรสชาติงง <laughs> ขอบคุณครับขอบใจหลาย ดีเดี๋ยวลองชิมนี่
ไหน
เหมือน ไอ
เหมือนขนมถั่ว รสชาติเหมือนขนมถั่ว
มันเหมือนรสชาติผสมกันหมดผสมระหว่าง
ขนมถั่ว
เฉาก๊วย
ถั่วเหลืองเลย
ผสมเฉาก๊วยผสมถั่วเหลืองผสมกะทิ ออกไปทางขนมครกนิดๆใช่ไหม
เอาน้ำมะพร้าวหน่อย ชิมจากน้ำมะพร้าว เหมือนเราช่องสิงคโปร์
เออใช่เหมือนเราช่องสิงคโปร์อร่อย รสชาติมันจะเหมือนรสช่องสิงคโปร์มันจะมี ความมันๆของกะทิแล้วก็ หวานๆของน้ำเชื่อมนะครับแล้วก็ มีเหมือนชิ้นเนื้อ อะไรสักอย่าง เรามาเดิน ตลาดนาโบแป๊บเดียวสักแป๊บเดียวนะเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปหากินปิ้งแบ่นะครับ เดี๋ยว ลุยเลยดีกว่าหิวข้าวแล้ว นะ
แม่ห้องแท้อันนี้
ไปเราจะไปร้านปิ้งแบ่ร่มม่วงกันนะฮะ
ลมนี่ซ้าย
ใช่ซ้ายมือซ้ายมือ เดี๋ยวเข้าไปเลย
ปิ้งแบ้ลมม่วงอ๋อชื่อแล้วชื่อพอ
เข้าไป จ้าร่มม่วงร่มม่วง
สบายดีตรงนี้ไหมจอดไหนอะ
นี่ถึงแล้วพี่แบ่นะนู่นข้างในข้างใน
นี่เหรอ ใช่ไหม
มั้ง
เขาจอดก็จอดตามเขา
นี่ปะใช่ปะ
ปิ้งแบ้อะไรนะ
ปิ้งแม่นี่เอาคนขนมข้าว
ผงกระดุมผักคืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ
สาวโคซีนะ
ไปไหนวะ ไปเที่ยวมื้อนี้ไปไหน โอเคไหม
เบื่อจะวางขี่รถเป็นลูกคนลุก
<laughs> เบื่อแต่ถนนนะเนาะ ถนนมันเข้าออกยากนะ
เจ็บหลัง
เออ
ลงจระเข้เจ็บหลัง
จนเจ็บหลังนะ นั่งรถจนเจ็บหลังตกหลุม
มันโตมันเต้น
แม่น
คือโคบ นอนตายจะ
แม่ตาเสียเลยแม่ตาเสียเลยมั้ย
จะไปใช้มันโดนเลยพวก
ยิ้มหน่อย
ผมเป็นเกย์ฮะ
โอเคโอเค
ปิ้งแบ้ครั้งแรก กับน้ำจิ้มถั่วใช่ไหมเขาเรียกน้ำจิ้มถั่ว
น้ำจิ้มถั่วประมาณน้ำจิ้มถั่ว แล้วก็อันนี้ตาม เยอะๆเลย ได้ไหม
ไม่สาบไม่สาบ
ไม่สาบนะ
ตอนแรกนึกว่าจะสาบ
พูดถึงเขาทำดีนะคือกินสาบมันไม่มีเลย ไม่มีกลิ่นสาบเลยคือด้วยความที่เราได้ยินว่าเป็นปิ้งแบ้เป็นอะไรเงี้ยเป็นแพะอะไรเงี้ยเราภาพจำคือมันจะต้องมี
ใช่
เรื่องของกลิ่นมาก่อน
อ่า
แต่ว่าอันนี้ดีขึ้นเยอะเลยไม่มีเลย
ใช่
แล้วก็ด้วยน้ำจิ้มเขานะอร่อย น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมันเข้ากับเนื้อแพะพอดี
มันเหมือนเป็นน้ำจิ้มถั่ว
ใช่เป็นน้ำจิ้มถั่วๆหน่อยออกถั่วๆ
อย่าง ครับ
เหมือนรู้น่ะอร่อย
เป็นไงเลือดแปลก
อร่อย
อร่อยเฉย ลองดิบาดิว
เดี๋ยวลองดูก็บอกว่าไงตักใช่ไหม
ใช่
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกจริงๆไม่เคยกินเลือดแปลงมาก่อนครั้งแรก
ได้ไหม
ได้อะ
ได้ไหม ได้เหรอ
นึกว่าคาวไม่คาวนึกว่าคาวมันไม่คาว
ฮะ เหรอ
นึกว่าคาวแต่ไม่คาว
เดี๋ยว
ครับผมตอนนี้อยู่ที่ไหนไม่รู้ เนาะนี่คือปู่
สางเนี่ยก็คือน้ำสางก็คือน้ำบ่อก็คือบ่อน้ำนี่แหละก็คือพวกทหารฝรั่งเศสที่มัน มายึด ลาวตอนนั้นนะ
อ่าฮะ
เขาฆ่าผู้หญิงฆ่าลูกฆ่าเด็กเลยโยนทิ้ง
อ๋อ
บ่อน้ำนี้ ซึ่งแบบเป็นเรื่องที่ไม่มี
จนเต็มที่พี่ว่าใช่ไหม
เป็นเรื่องที่เลวร้ายมากเลยแล้วพี่ดู
ทำไมเขาถึงทำ
พี่ก็ไม่แน่ใจนะ ว่าทำไมเนี่ยตั้งแต่ปี 21 มีนา 1946 น่าจะเป็นช่วงสงครามโลกใช่มั้ง ใช่ไหม1946 1946ใช่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ความเลวร้ายของสงครามนะ
ฆ่าเด็ก
เรา
ฆ่า
ไปส่องได้ไหมวะ ได้ไหมอ่ะไม่กล้า
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่า ปิดไว้ปิดไว้
คืนแรกของการเที่ยวของเราที่ท่าแขก ที่เราข้ามมาตั้งแต่เมื่อเช้าเนาะ
อืม
วันนี้ก็ไปที่ห้วยน้ำใสก็โอเคสวยสวยงามถึงแม้ว่าน้ำจะลดลงมาสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เลยหน้าฝนไปแล้ว จริงๆอ่ะใจเราว่า จะมาตั้งแต่ประมาณอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์ที่แล้วที่เราคุยกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ที่คุยกัน
แต่ประเด็นปัญหาคือ เราคิดว่าน้ำมันท่วมหรือเปล่า
อ่าใช่ พอเขาก็พูดเหมือนกันว่าน้ำท่วมเขาส่วนมากมันจะมามีหน้าน้ำเลยแต่ว่าฝั่งเราคิดว่าเออมันท่วมหรือเปล่าอะไรแบบ
ใช่เราคิดว่ามันท่วมหรือเปล่าน้ำก็ประมาณเอว
อ่าประมาณเอวประมาณเอว
แต่ก่อนนั้นเนี่ยที่น้ำช่วงที่มันพีคๆอะน้ำมันจะมันอกซึ่งมันจะ สวยสวยกว่านี้เยอะแต่พูดถึงวันนี้ก็สวยสวยเลยแหละ
แล้วมันไปถึงแล้วมันก็แบบว่า
โอเค
โอเคอ่ามันมีน้ำให้เล่นแม้จะไม่เยอะอ่ะมีน้ำให้เล่นน้ำใส อย่างที่เขาว่าใสจริงๆ
ใสจริงสมชื่อห้วยน้ำใส
ใสจริงๆ ใช่ครับกลับมา
กลับมาแล้วเราก็มาเลาะนาบงนาโบตลาดนาโบแล้วก็ไปกินปิ้งแบ้สุดท้ายได้กินปิ้งแบ้เป็นไง
อืม ใช่ ได้กินเฮ้ยแต่ตอนแรกคิดว่า
อ่า
เนื้อแพะจริงๆอะมันสาบเลยแบบเนี้ยอะเคยได้กินมาแต่พอกินจริงๆแล้วอะ
ใช่
จานมันอะมันน่าจะแห้งอะแต่พอกินจริงๆแล้วมันแบบผิดคาดไปเลย
เนื้อมันเหมือนจะแห้ง
อ่าเนื้อมันจะ
ด้วย texture ที่เราจากการมองลงไปอ่ะมันเหมือนมันจะแห้งแต่พอกินเข้าไปมันเอ๊ะไม่แห้งมันแบบมันฉ่ำดีนะฉ่ำดี
ไม่แห้ง ใช่ครับ
แล้วเนื้อคือด้วยความที่เราเป็นคนไทยใช่ปะ คำว่าแพะ คำว่าแพะหรือแกะเนี่ยมันต้องสาบแน่ๆเลย
สาบใช่มันอะไรความคิดของผมเออมันต้องสาบแน่
เออมันต้องสาบแน่ๆเลยสุดท้ายก็พอกินเข้าไปจริงเอ้ยไม่นี่หว่า
ๆไม่
อร่อยด้วยเออ
อร่อยมันแบบ texture มัน กลิ่นกลิ่นมันก็ไม่เหมือนเนื้อวัวแต่ texture มันอาจจะคล้ายๆแต่มันก็ไม่
คล้ายๆคล้ายๆแต่กินรู้ว่ามันไม่ใช่เนื้อวัว
ใช่ครับแต่กินดูไม่ใช่เนื้อวัว
วันเนี้ยเดี๋ยวเราจะขออนุญาตพักผ่อนก่อนเราพรุ่งนี้เราจะพาบ่าวดิวไป ขุนน้ำคำดิ่ง
อ่ะ
ซึ่งการเส้นทางการเดินทางจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามได้ EP หน้าแล้วยังไงก็ติดตามกันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะพาไปวันนี้ต้องขออนุญาตลาจากกันไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ